ตอนนี้นะครับ ผู้ใดเฮ็ดข่าว หรือว่าเพจนะครับ ลง YouTube หรือว่าเกี่ยวกับประเด็นต่างๆที่มันเกิดขึ้นว่างหั้นเนาะครับเนาะ สำหรับวงลูกทุ่งหมอลำนั่นแหละครับ ที่เพิ่นได้โพสต์ไว้เนาะครับว่ามีคนที่บ่ได้ไปต่อนะครับ หลังจากจบฤดูกาลนี้นะครับ ล่าสุดนะครับ ผู้จัดการเพิ่นก็ได้ออกมาเว้านะครับ แล้วก็ได้ทำคลิปนะครับ ลงเพจบอกว่าดราม่าอีกแล้ว วงคัดคนออกจริงไหม ใช้งานเสร็จแล้วไล่ลูกน้องออก เพิ่นบอกว่าทำข่าวให้มีสติด้วยนะครับเนาะ เพิ่นก็ได้เว้านะครับว่าบางเพจ บางช่องนั่นครับ คือไร้สมองเนาะครับ บ่มีความคิดนะครับในการเฮ็ดข่าว แล้วก็มีคนเข้ามาคอมเมนต์ แต่นี่กำลังพอสมควรล่ะครับ พี่น้องก็ลองเข้าไปเบิ่งเด้อครับเด้อ อาจสิว่าเฮานั่นล่ะครับ บ่เป็นหยังครับ บ่ถือสมถือสากัน อยากว่าหยังก็ได้ครับ มีความสุขเฮ็ดลงไปครับ บ่ว่าคนก็มาว่าเดี๋ยวช่องนั้นช่องนี้บิดไปนั่นไปนี่ ก็บ่เป็นหยังครับ นานาจิตตัง แล้วแต่สิคิด ธรรมดาล่ะครับ คนเฮาสมองบ่หลายเท่าเพิ่นเนาะ การศึกษาอาจสิน้อย อาจสิแค่จบ ป.6 ป.6 ซื่อๆ เนาะครับ ก็มาเฮ็ดงานทำ ซึ่งบ่เป็นหยังดอกครับ การศึกษาบางเทื่อมันก็บ่เฮ็ดให้คนดีขึ้นได้ดอกครับ มันอยู่ที่จิตใจโตเจ้าของคือเก่าครับ สูงต่ำมันอยู่ที่โตเจ้าของครับ สิเฮ็ดให้มันดีหรือบ่ดี นั่นล่ะครับ คนคิดแบบใดครับ คิดดีหรือบ่ดี ผมบอกแล้วมันไปห้ามกันบ่ได้ครับ ถ้าโตเจ้าของสิชั่ว สิเอาคนอื่นไปชั่วนำ มันก็บ่แม่นครับ คนเฮามันสิห้ามกันแนวจั่งซี้บ่ได้ครับ สิไปฝืนบังคับไผก็บ่ได้ครับ อย่างคอมเมนต์นะครับ บางคอมเมนต์เพิ่นก็ออกมาเว้ากันเนาะ ว่าเข้าใจนะครับที่ออกมาเว้า บ่ว่าสิคุณทำงานที่ไหนก็ตาม โรงงานหรือบริษัท ต่างคนย่อมมีคนใหม่ คนเก่าก็อยากออก คนใหม่ก็เข้ามา มันเป็นเรื่องธรรมดา บ่แปลกนะ แยกแยะให้ออก บ่แม่นเอาประเด็นร้อนมารวมกันหมด ต้องเข้าใจเขา เอาใจเขามาใส่ใจเรา โตๆ กันแล้ว ข่าวจ้องแต่วงนี้อย่างเดียว วงอื่นเยอะแยะ เป็นหยังคือบ่เอาไปลงบ้าง เฮาถึงบอกว่าช่วงนี้ ถ้างดพูดได้หรือนิ่งจะดีที่สุด พูดนิดหน่อยก็เป็นประเด็น ดีที่สุดคือเงียบไปโลด ลดโลกโซเชียลลงจักหน่อย พอเรื่องซาค่อยลง เดี๋ยวก็ดีเอง ช่วงนี้นั่งกะดราม่า ดีที่สุดบ่ต้องพูดอีหยัง นี่ล่ะครับ ที่เพิ่นเว้าอันนี้คือเล็กๆน้อยๆดอกครับ มันหลายอยู่ครับ มีการแคปช่องมาลงนะครับ เพราะว่า FC เพิ่นก็ช่องนี้เว้าจั่งซั้นช่องนั้นเว้าจั่งซี้ ขอบคุณหลายๆเด้อครับที่เอามาโฆษณาให้ต้องขอบบุญขอบคุณเป็นอย่างสูงครับ มักก็ฟังบ่มักก็บ่ฟังบ่เป็นหยังครับ เฮาก็เว้าไปตามที่เฮาเห็นนั่นล่ะครับ นี่ล่ะครับ บางเรื่องบางราวนี่ให้เพิ่นรู้ไว้นะครับว่า คนมักก็มี คนบ่มักก็มี คนในที่ให้ข้อมูลก็มี อย่างที่บอกล่ะครับว่าถ้ามันบ่มีมูลเฮาก็บ่เอาไปเว้าดอก คนเฮาน่ะมันบ่เว้าเบิดซุอย่างซุแนวดอกครับไผสิบอกเบิดซุอย่างซุแนวเอาความผิดตัวเจ้าของมาบอกเบิดครับ มันบ่มีคนเอาความชั่วของตัวเจ้าของมาประจานให้คนอื่นรู้ดอกครับบางอย่างมันก็ต้องเก็บไว้ ต้องเข้าใจบ้างนะครับ ถ้าเฮาบ่ลืมหูลืมตา เปิดใจรับความเป็นจริงบ้าง มันสิเฮ็ดจั่งใดล่ะครับ เพิ่นก็สิว่ามองแต่ด้านเดียวไปทางพุ้น FC ฝั่งผู้ชายสิว่าจั่งใดล่ะครับ มันมีข่าวจั่งซี้ก็สิเว้าจั่งซี้ตั่ว สิไปเว้าเรื่องกบเรื่องเขียดอยู่ทางใดล่ะครับ หรือว่าสิให้เอาข่าวพยากรณ์อากาศครับ มื้อนี้เด้อฝนตก อึ่งกำลังออกให้พากันไปจับอึ่งเด้อมื้อนี้สิให้ว่าจั่งซี้บ่ครับ อันนี้มันข่าวหมอลำบ่แม่นข่าวพยากรณ์อากาศครับ ข่าวแวดวงบันเทิงครับ มันก็เรื่องที่เอามาเว้ามันก็เรื่องจริงนั่นเองครับ แต่บ่เป็นหยังครับ ขอบคุณหลายๆเด้อครับน้อมรับทุกคำติชมนั่นล่ะครับ สิ่งไหนที่บ่ดีก็สิเอาไปพัฒนาครับ อีกช่องหนึ่งเข้าไปเบิ่งเด้อครับเพิ่นแคปมาเบิ่งอยู่นั่นช่องสอดนั่นล่ะ นี่ก็คือกันครับ เพิ่นก็คงสิบ่ชอบน่ะเนาะครับเนาะก็ว่ากันไปครับ ดีแล้วล่ะครับติชมกันมันสิได้พัฒนาตัวเจ้าของครับเฮาบ่ดีเฮาก็รู้โตมันสิได้แก้ไขแล้วก็ปรับปรุงครับ แต่ว่าห้ามให้เฮ็ดข่าวก็จักสิห้ามจั่งใดครับก็เฮ็ดไปเรื่อยๆนั่นล่ะครับ อันนี้มันก็เป็นแนวทางทำมาหากินนะครับ เพิ่นก็บอกว่าอย่าสไปอธิบายกับคนมีอคติกับพวกขายข่าว คนออกเข้าก็บอกอยู่ว่าเหตุผลเพราะอิหยัง คนเข้าคนออกเป็นเรื่องปกติ พวกไม่รู้เรื่องพูดไปก็บ่เข้าหัวอยู่ดีนะครับ เพจขายข่าวเอาเรื่องดราม่าไปทำคอนเทนต์ เอาเงินเข้ากระเป๋า แล้วที่ไปถ่ายเด็กน้อยนั่น เงินบ่เข้ากระเป๋าบ่ครับ เงินไปเข้าอิหยัง ไปเข้าโรงสีบ่ อันนี้อยากฮู้คือกันนะครับ ต้องขอโทษขออภัยเด้อ เพิ่นบอกว่าพวกกินหญ้าก็เขียนคอมเมนต์ทันที สนุกคัก ดีคัก ให้ซุมปึก มีงานเฮ็ด บ้า สุดยอดบ่คั่นครับ นี่คือคำเว้าคำจาที่เพิ่นเว้าออกมานั่นล่ะครับ ก็เลยเอามาเว้าสู่พี่สู่น้องฟังว่าถ้าคอมเมนต์แล้ว มันต้องกินหญ้าบ่ หือ มันปึกบ่ ที่คนที่เขียนไปนี่ คนเขาก็มีความคิดของไผของมันครับ เจ้าเอามาคอมเมนต์น่ะ เจ้ามีความคิดคักบ่ครับ คนชั้นสูงบ่ จิตใจสูงเนาะครับเนาะ สิเว้าจั่งซี้เลยเด้ครับ มันสมควรบ่ บางอย่างน่ะก็ฮู้อยู่ดอกครับ เฮานั่นการศึกษาบ่สูงเท่าเพิ่นดอก เรียนมาน้อย ก็มีสมองอยู่นั่นครับ มีหัวคือกันอยู่ครับ ก็มีความคิดคือกันเด้ ถึงได้เว้าจั่งซี้ออกมา ถ้าบ่มีความคิดสิไปอยู่จั่งใดครับ แปลกอยู่เด้ ผู้เพิ่นความคิดหลายเนาะครับ เฮาก็แค่ส่ำนี้ล่ะ อย่างที่ฮู้ๆกันอยู่ล่ะครับ เฮาก็เว้าส่ำนี้ล่ะ ความคิดเฮาน้อยก็เว้าตามน้อยเนาะครับเนาะ เอฟซีคิดว่าจั่งใดครับ ที่เฮาเว้านี่เฮาบ่มีความคิดบ่ บ่มีสิทธิ์ที่สิไปเว้าคอมเมนต์บ่ เนาะ ถ้าบ่ซั้นก็ปิดเป็นส่วนตัวครับ เบิ่งแต่เจ้าของ บ่ต้องให้คนอื่นได้รู้ติล่ะครับ แม่นบ่คั่น ถืกบ่ถืกก็พี่น้องก็พิจารณาเบิ่งเอาโลดครับ